สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพตตี้พยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โกดังสามนะคะ เป็นที่จอดรถเข้าใหม่นะคะ เป็นที่ เก็บรถนะที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ วันนี้ก็มีรถสวยๆอีกคันนะคะ ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ มาให้ชมนะคะ มารีวิวให้กับ พี พี เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ ทุกคน ลูกค้านะคะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะนะวันนี้ก็มีคันนี้นะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ เป็น Toyota Vigo นะคะ ปี สองพันแปด นะคะ นะคันนี้นะคะเป็น สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ ราคานะคะเราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครกำลังตามหารถราคาไม่เกิน สามแสน นะคะ วันนี้นะคะรถมีเข้ามาให้แล้วนะคะ สภาพสวยๆนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะ ไปจัดทรงหรือว่าแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยมากนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะนะ นะเดี๋ยวก็พาชมรอบๆตัวรถเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะ ให้ดูสภาพภายหน้าเอ่อไฟหน้าเลยนะคะสำหรับไฟหน้านะคะสำหรับรถปี สองพันแปด นะคะ สภาพไฟหน้ายังขาวอยู่เลยนะคะ สภาพสวยๆบอกเลยว่าเจ้าของเดิมนี้น่าจะรักรถมากเลยนะคะ ลูกค้านะการรักษารถนะคะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ สภาพเนี่ยค่ะ แต่บอกเลยว่าถึงจะโหลดมาเตี้ยขนาดนี้ แต่คือรถยังไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ได้มาเป็นสีดำนะคะ ตัวโลโก้ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ได้เป็น โครเมียมนะคะ นะสำหรับป้ายทะเบียนนะคะกรอบป้ายนะคะ ใส่ไทเทมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆค่ะเป็นรถวัยรุ่นเลยนะ ใครตามหาอยู่นะคะ รีบเข้ามาดูนะคะ บอกเลยว่ารถสวยๆสภาพแบบนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะนะใครอยู่ใกล้หรือว่ายังไงลูกค้าต่างจังหวัดสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ ติดต่อสอบถาม หรือว่าจะโอนจองสิทธิ์เป็นของตัวเองก่อนนะคะ โอนจองโดยการไม่เห็นรถนะคะ เข้ามาชมรถแล้วไม่พอใจยังไงยินดีคืนเงินให้นะคะนะเรามาต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆในส่วนของรถเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมก็ใส่แม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นะจะได้เป็นตัวแม็กก้าน <coughs> นะคะ อ่าสวยๆนะคะ คันนี้นะคะ พร้อมยางเลยนะคะ นะจะได้เป็นขอบสิบแปดแล้วนะคะ ยางกับแม็กนะคะนะสำหรับยางได้ยางปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ นะสภาพยางสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ โครงสร้างนะคะบอดี้เดิมๆนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ เราเน้นโครงสร้างเดิมนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะ อุบัติเหตุหนักไม่มีเลยนะคะ รถทุกคันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สามารถเช็คประวัติรถได้นะคะนะเล่มทะเบียนไม่มีสูญหาย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ รถคันนี้เป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีกลับสีนะคะ เดิมๆนะคะนะมาพร้อมกับตัวกันสาดรอบคันนะคะนะฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะให้ดูสภาพรถนะคะ เป็นการอัพรถรถเตี้ยมาเลยนะคะนะสวยๆเลยนะคะ บันไดนะคะ ชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะนะจะได้เป็นตัว multi-reflector เป็นตัวหลอดไฟนั่นเองนะคะ ส่วนตัวมือเปิดนะคะ มือเปิดเป็นตัวโครเมียมนะคะนะกันชนโครเมียมเดิมๆนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่ารถสภาพขนาดนี้นะ การใช้งานก็คือการรักษาได้ดีเลย คือสภาพยังใหม่ๆเลยนะคะนะเดี๋ยวก็พาชมในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ห้องโดยสารข้างในนะคะนะในส่วนของด้านข้างตัวแผงประตูนะคะ เจ้าของเดิมก็เพิ่มตัวดอกลำโพงมาให้นะคะนะฝั่งเป็นตัวกระจกมือหมุนนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าเนาะนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะนะหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวให้ดูไมล์กันนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามแสนนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะคะ ก็สำหรับอายุการใช้งานแล้วก็ถือว่าวิ่งไม่มากนะคะนะคะสำหรับเครื่องเล่นนะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะคะนะในส่วนของตัวเบาะจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ภายใน cab นะคะนะหุ้มหนังนะคะโครงสร้างโครงหลังคาเดิมๆพรมหลังคาสีสวยสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดี๋ยวพพาไปชมเลยนะคะนะเรามาดูภายในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้องห้องเครื่องนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องเลยค่ะอ่าเดี๋ยวพให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยซีซีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าจะได้เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะอ่าตัวนี้เป็นตัว Vigo นะคะตัวแรกนะคะจะได้เครื่องตัวนี้อยู่นะคะนะสำหรับน้ำมันนะคะก็เติมได้ตั้งแต่ดีเซลเลยนะคะนะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะคะ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ แห้งสนิทนะคะนะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะ การรักษาห้องเครื่องได้ดีเลยนะคะ สภาพแห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องไม่มีการไหลเยิ้มออกมาเลยนะคะนะห้องเครื่องแห้งสนิท ในส่วนของฝาครอบครอบเครื่องเดิมๆนะคะนะยังไม่มีการแกะการไขน็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของคานนะคะ ในส่วนของคานนะคะ บอกเลยว่าคานแท้คานเดิมจากโรงงานนะคะ ดูได้จากตรงไหนนะคะ สติกเกอร์นะคะมอกแท้จากโรงงานนะคะ มีให้เห็นในตัวแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ยังไม่มีการขยับรอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงาน รอยมาร์คทุกจุดจากโรงงานมีให้เห็นนะคะ บอกเลยว่าสภาพเดิมไม่มีการเข้าโครงสร้างตัวเครื่องไม่ปี เปลี่ยนเครื่องไม่มีการดัดแปลงตัวถังนะคะ ลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ สามารถเอารถคันนี้ไปเช็คประวัติตามศูนย์ได้เลยนะคะ เรายินดีให้เช็คนะคะนะเรามาดูกันต่อในส่วนของฝากระโปรงนะคะ สภาพฝากระโปรงนะคะ บอกเลยของเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะน็อตนะคะ ยังไม่มีการขยับนะคะรอยเม็ดอาร์ต อ่ารอยเม็ดอาร์ตรอยมาร์กนะคะ นะในส่วนต่างๆนะคะ ของ Toyota นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวโตเอ่อ Toyota นะคะโลโก้นะคะ เขาจะตีประทับลงตรงที่ฝากระโปรงเลยนะคะนะ สติกเกอร์นะคะจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นนะคะ ยางนะคะเดิมๆนะคะ สภาพนิ่มๆนะคะ จิกและเด้งกลับคืนก็คือยางจากโรงงานยังไม่มีการเปลี่ยนเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีการผุนะคะ เดิมๆน็อตยังไม่มีการขยับหรือว่าตัวพุกยังไม่มีการแกะเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครที่ตามหารถราคาประมาณนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน นะคะ นะเข้ามาชมได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ หรือตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์นะคะ สอบถามข้อมูลโดยตรงเลยนะคะ ยินดีให้ปรึกษานะคะ ยินดีให้สอบถามนะคะ ลูกค้าไม่มั่นใจเครดิตสอบถามประวัติได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แพตตี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะ